ระหว่างวันที่ 15 ถึง 26 ตุลาคมที่ผ่านมา โรงเรียนบ้านโนนงามอุดมวิทย์ จังหวัดอุดรธานี ได้จัดกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ประจำปีพุทธศักราช 2565 นำโดยนางดาวรุ่งมุกดากิจ ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านโนนงามอุดมวิทย์ นำคณะครูและนักเรียน จัดกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์ซึ่งจัดเป็นบุญใหญ่ประจำปีของโรงเรียนมาแล้วเป็นปีที่ 3 ค่ะ โดยในปีนี้นะคะ นักเรียนเด็กดี V-Star ก็ได้ดำเนินงานจัดกิจกรรมตั้งแต่การประชาสัมพันธ์แจ้งข่าวบุญ โดยการเล่นดนตรีพื้นเมืองเพื่อบอกบุญกฐินตามสถานที่ต่างๆ จากนั้นได้ไปทอดกฐินทั้งหมดจำนวน 3 วัดคือ วัดอุดมราชบำรุง วัดโนนงาม และวัดโนนสมโภชจังหวัดอุดรธานีค่ะ ร่วมกับชาวบ้านในชุมชน ซึ่งการทอดกฐินในแต่ละวัดนะคะ นักเรียนเด็กดี V-Star ทุกคนมีความตั้งใจและเต็มที่กับงานบุญครั้งนี้เป็นอย่างมาก และได้สืบสานประเพณีที่ดีงามของชาวพุทธ มีกำลังใจในการทำความดี และตั้งใจจะจัดกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์นี้ค่ะ อีกต่อไปทุกปีค่ะ ต้องขออนุโมทนาบุญนะคะกับน้องๆเด็กดี V-Star ค่ะ ที่ได้จัดกิจกรรมทอดกฐินสัมฤทธิ์เด็กดี V-Star ที่โรงเรียนบ้านโนนงามอุดมวิทย์นะคะ จังหวัดอุดรธานีค่ะ